เราจะรู้ได้ยังไงคะว่าคนนี้คือรักแท้
เออคำถามนี้เนอะครูอ่ะเจอมาตั้งแต่เด็กนะแล้วครูก็สงสัยมาตลอดเนี่ยแต่พอโตมาแล้วตอนนี้ครูอยู่ในวงการเรื่องชีวิตคู่เนอะบริบทของความรักเนี่ยก็ไปศึกษาลงลึกเลยมันเกิดขึ้นอย่างนี้ครูพูดของหลักวิทยาศาสตร์นะแล้วก็พลังงานการที่เราจะมีรักแท้ได้เราต้องแท้ก่อนคือวันนี้เราจะมาปลอมๆแล้วเราจะหวังว่ามีรักแท้ไม่ได้นะแล้วเราจะรู้ได้ไงคะครูว่าวันนี้เราแท้หรือเราปลอมดูได้จากอย่างนี้ค่ะเรามีความจริงใจให้กับคู่ไหมเพราะตัวเราเนี่ยแหละจะเป็นตัวชี้วัด จะเป็นตัวสกรีนคู่เลยล่ะหมายความว่าถ้าวันนี้เราเป็นคนที่เป็นของแท้เราเป็นเพชรแท้นะเราจะอยู่กับของปลอมไม่ได้นะแต่ถ้าวันนี้เราเป็นของปลอมเราก็จะอยู่กับเพชรแท้ไม่ได้เหมือนกันครูยกตัวอย่างให้อย่างหนึ่ง วันนี้สมมติเราเป็นเราปลอม เราแบบว่ามีลับลมคมใน ไม่จริงใจกับคู่แอบมีกิ๊กแอบมีชู้ไม่ทำการทำงานไม่พัฒนาตัวเองปล่อยตัวเองให้แบบความหล่อลดลงความสวยลดลงอะไรอย่างเงี้ยแต่คู่เราพัฒนาตัวเองตลอดหล่อขึ้นตลอดสวยขึ้นตลอดต่อหน้าลับหลังเหมือนกันไม่นินทาซื่อสัตย์กับคู่สุดท้ายมันเป็นยังไงคะมันจะเป็นขั้วตรงกันข้ามอยู่ไม่ได้ฉะนั้นวันนี้อยากมีรักแท้ถามตัวเราเองก่อนว่าวันนี้เราเป็นคู่แท้ในคู่ไหมเรานินทาเขาลับหลังไหมเราขี้บ่นกับคู่เราไหมเราเอาเรื่องความลับของคู่เราไปเล่าของเราฟังหรือเปล่าฉะนั้นวันนี้ค่ะถ้าเราอยากมีรักแท้ค่ะเราดูตรงนี้เลยค่ะดูที่ตัวเราไม่ต้องดูที่ใครเพราะว่ารักแท้จะไม่มีทางมาอยู่กับคนที่ไม่ไม่เป็นของแท้ด้วยกันฉะนั้นเราอยากเจอรักแท้รักที่ดีรักที่คุณภาพอะค่ะเราต้องเป็นรักแท้ เราต้องเป็นของแท้เป็นของที่ดีเป็นของคุณภาพก่อน พัฒนาตัวเราทัศนคติค่ะเช่น คู่รักของเราเนี่ยเขามีข้อเสียแล้วเราก็มองหาข้อดีในข้อเสียตรงนั้นเขา อยู่ในสภาวะถดถอยเราดึงเขาขึ้นมาเราให้กำลังใจเขาได้ไหมเพราะมีคนจำนวนไม่น้อยเลยที่มองหาเพชรแท้ไม่ออกอันนี้ก็มีเช่นบางทีที่คู่เราเนี่ยคอยรับเราตลอดเวลาเลยไม่ว่าจะเป็นรับปัญหารับความทุกข์เป็นฝ่ายตามใจเราตลอดเวลาเป็นฝ่ายลองมือลองรับเราตลอดเวลาแต่เราไม่เห็นคุณค่าเขามาอยู่อีกทีนึงเอาเขาไปมีคนใหม่แล้วมีคนมาดึงเขาไปเพราะว่ามีคนไปมองเห็นความเป็นเพชรแท้ในตัวของคู่ของเราอันนี้ก็มีไม่น้อยเลยลูกศิษย์ครูมีมากมายฉะนั้นวันนี้เราอยากมีรักแท้เราต้องเป็นของแท้ซะก่อนแล้วสิ่งนี้แหละมันจะเป็นตัวชี้วัดแล้วมันจะเป็นตัวถ่ายเทซึ่งกันและกันถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเขาเป็นแท้เช่นกันเขาก็จะรับพลังงานความเป็นเพชรแท้ของเราเนี่ยเข้าไปด้วยอันนั้นความรักแท้เนี่ยมันถ้าเกิดว่ามันเกื้อหนุนไปด้วยกันมันก็จะเป็นแท้ทั้งคู่เลยมันเกิดจากสิ่งนี้ค่ะเริ่มที่ตัวเราก่อนความรักแท้มันจะดึงดูดเข้ามาหาเราค่ะ